ที่แท้หนังสือพวกนี้ชาติที่แล้วข้าเคยอ่านมาแล้ว ถึงจะบอกว่าสิ่งใดข้าถนัดที่สุดก็น่าจะเป็นการอ่านหนังสือละมั้ง ตอนที่ยังไม่เจอกับซื่อคงเสิงอี้ ข้าหมกตัวอยู่ในจวนอ่านหนังสือชำนาญงานสตรีหลายอย่าง เพียงแต่ไม่มีโอกาสได้แสดงฝีมือเท่านั้น ตอนนั้นข้าไม่รู้จักการแต่งตัว หน้าตาไม่น่าดู รูปลักษณ์ไม่มีใครอยากที่จะเข้าใกล้ นอกจากซื่อคงเสิงอี้ ตอนนั้นยังคิดว่าเขาไม่คบคนแต่เพียงรูปลักษณ์ภายนอก เป็นคนที่ชื่นชมตัวเองด้วยใจจริง พอกลับมาคิดดูอีกครั้งล้วนแต่เป็นเรื่องโกหกตัวเองทั้งนั้น แม่นางผู้นั้นข้าขอทราบชื่อได้หรือไม่ นางคือพี่สาวข้า อ๋อ ที่แท้เป็นพี่สาวเจ้า งั้นข้าขอบังอาจถามชื่อเสียงเรียงนามว่ากระไร ท่านพี่ท่านกลับไปก่อนเถอะ วันนี้ถือว่าน่าชื่นชม เด็กนี่ยังรู้จักปกป้องพี่สาวตัวเอง เฮ้ย ไม่ง่ายเลยที่จะได้มาที่นี่รีบกลับซะแล้วหรือ พวกเราสามารถสนทนาด้วยกันได้นะ ช่างเป็นเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมจริงๆ ที่จริงอายุข้าตอนนี้พอที่จะเป็นน้าหรือแม่พวกเจ้าได้แล้ว ยังคิดจะมาจีบข้าอีกงั้นหรือ ทางที่ดีพวกเจ้าอย่าเข้ามาใกล้พี่สาวข้าจะดีกว่า เมื่อวานมีเด็กรับใช้มาด้วย วันนี้ยังมีพี่สาวตามมาอีก พรุ่งนี้คงไม่เอาแม่นมมาด้วยเหรอ นี่เจ้า พี่สาว น้องชายท่านคนนี้คงไม่รู้ความจริงๆ ข้าจะช่วยสั่งสอนเขาแทนละกัน ปล่อยข้านะ น้องชายข้าไม่จำเป็นต้องให้คนนอกมาสั่งสอนหรอก ปล่อยเขาซะ โอ้ แม่นางคนนี้โหดจริงๆ วันนี้พวกข้าคงสนุกทีเดียว ผู้หญิงบ้านี่ เจ้าบังอาจทำข้าหรือ ไม่อยากมีชีวิตต่อหรือไง จัดการนางซะ บังอาจ พวกเจ้าก่อเรื่องอะไรกัน ที่นี่คือสำนักอี้หลิง ไม่ใช่คฤหาสน์พวกเจ้า ถ้ายังกล้าก่อเรื่องอีก ข้าจะเชิญบิดาพวกเจ้ามารับตัวกลับ อย่าให้เห็นหน้าอีก เชิญฝ่าบาท องค์รัชทายาท พวกเจ้ายังไม่รีบกลับไปนั่งที่ของตนอีกไม่เข้าท่าเอาซะเลย ศิษย์ขอถวายพระพรองค์รัชทายาท ตามสบายเถิด องค์รัชทายาทเมื่อชาติที่แล้วถูกข้อหาสมคบคิดกับขุนนางภายนอก มีโทษสถานหนักคิดจะแย่งบัลลังก์โดยปลดจากตำแหน่งรัชทายาทขับออกราชธานี ท้ายที่สุดไม่ทราบเป็นตายร้ายดีเช่นไร